เอาเบอร์สิบเบอร์สามเชิญลูกนักกีฬาเบอร์สิบเบอร์สามมานี่เลยครับ
ไม่กี่คนที่จะเคียงข้างกัน ไม่กี่คนที่จะคอยร่วมทุกข์ใจ และไม่ทิ้งฉันไว้ลำพัง ไม่ว่าเจอเรื่องร้ายใดๆ ก็พร้อม
ประธานในพิธี กับผมร้อยเอกวิรัตไทยราช นายทหารกิจการพลเรือน กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ห้าพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ห้าเพื่อกรุณาทราบดังต่อไปนี้ ปัจจุบันยาเสพติดกำลังแพร่หลายที่สำคัญยิ่ง รัฐบาลร่วมกับทุกภาคส่วน ช่วยกันรณรงค์ปราบปราม ในกลุ่มเยาวชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในค่ายยาเสพติด และอบายมุขต่างๆ ภาคเรียนของบุตรหลาน ว่าบุตรหลานจะมั่วสุมจับกลุ่มกันไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ชมรมแม่บ้านกองพันทหารราบที่ได้จัดกิจกรรม แข่งขันกีฬาแม่บ้านบุตรดังนี้ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงความสามัคคี รู้แพ้รู้ความอบอุ่น เข้าใจกันมากยิ่งขึ้น เพื่อให้บุตรหลานเป็นการออกกำลังกายที่ดี และป้องกันมิให้ จัดให้มีการแข่งขันกีฬาคือในวันนี้และวันพรุ่งนี้ ซึ่งมีผู้ปกครองเข้าร่วมแข่งขันกับบุตรหลานด้วย ฟุตบอลและกีฬาพื้นบ้านใช้สนามหน้ากองร้อยอาวุธที่สอง กีฬาตะกร้อใช้สนาม กองใช้สนามหน้าบ้านพักนายทหาร ลำดับต่อไปอากล่าวเปิดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาแม่บ้าน
เพื่อนนายทหารนายสิบ
ทหารราบที่ห้าทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาสเป็นประธาน การจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาแม่บ้านและบุตรหลานในวันนี้ การร่วมทำกิจกรรม ที่สังสรรค์ด้วยกันเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ของการออกออกกำลังกาย เรียนรู้กติกา การยอมรับกฎเกณฑ์ของของสังคม
หนึ่งจากมีล้าน ได้มาร่วมทางเดิน ให้หนึ่งใจฉันได้เจอกับรัก ดีๆ